จักอันไหนเสื้อไผ่กันเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียแล้ว
อย่างมาก
เพลงมีบอพา ไปแล้ว
แต่สร้างว่าบ่เนี่ยเลี้ยวๆเนี่ยแหละ
โ
โอ๊ตมันใหญ่ดี
จะได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย
แต่คือเที่ยวแล้วยุติกรรมไว้เมื่อนี้ก็รู้แล้ว
เสียว
ไปยืนตากแดดที่นอกบ้าน
สิไปยืนตากแดดกันอย่าง
สั่นมาก
เอาวางลงเดี๋ยวนี้
มาวัดแล้วครับ ผมเสียคุณแม่กุหลาบขอบพระคุณแม่กุหลาบหลายๆเด้อครับ พี่น้องอีแม่เพิ่นให้กำลังใจ เนี่ยว่าเพิ่นอยู่ประเทศนอกเพิ่นก็เลยเห็นลูกมานี่ล่ะมานี่ล่ะนี่ล่ะเบิดสุคนแกงปลาดุกกุย
อุ้ย
มาอยากได้เสือสนิดเดียวนี่
ไม่ได้ว่าอยากได้ดอกเพิ่นมาเห็นมาเฮาซ้อม
แม่นเพิ่นเห็นเฮาซ้อม
กันเลยอัน
ขอเบอร์ L ได้มันมีตัวเดียว
จริงๆเพิ่นก็แจ้งรายชื่อว่าให้ผู้ใดนั่นล่ะแต่ว่าที่แต่จริงๆอ่ะไม่จริงๆอ่ะแจ้งรายชื่อว่าให้ใครบ้าง แต่ด้วยแต่แกก็บอกว่าให้พี่เปาพิจารณาเอาแล้วแต่พี่เปาเลยแต่ว่าแจ้งรายชื่อมา พี่เปากันลูกหลายคนเนาะก็เลยอยากให้ได้ใส่สุขคน
อันแต่ว่าผมแปลกใจว่าเนี่ยส่งยาพารามาสงสัยติดมาด้วย
ให้น้องๆให้น้องๆเลือกเอาว่าน้องๆเนี่ยมักโตใดมากัน
สงสัยติดมาด้วย
พอแล้วสิรับเขาแก่งบ่เนาะนี่เนาะ
คนละแกงมานะอุ้ยสีขาวเลยก็สวยนะ
โอ้ส่งมาจากวังหิน
ผมขอสีดำเลยวะผมเป็นคนสกปรก
อันนี้คือเป็นเสื้ออาดิดาสอย่างดีเลยนะคุณแม่ว่าโอ้ไนกี้
ไนกี้ดีนะพูม่ามีหมดเลย
ใช่ครับผม นี่ครับผม นี่พี่น้องครับผม
XL XL
ในบัตรที่นี่ครับ ในผมทีเดียว
โอ้ย
ผมก็จีใส่เลย
สีขาวซะ
ขอบพระคุณแม่หลายๆเลยครับผม
มีแค่นี้แหละหมดแล้ว ก็เลือกเอาเลย ถ้ามึงสิเรียกว่าใส่นั่นใส่นี่บ่ได้ใส่ นั่นล่ะ
ใส่งาม
นี่สีขาวใส่สวยพอดีด้วย XL เนี่ยมันไม่ได้ตัวใหญ่
คนสะอาดไป
พี่สีขาวให้เอาสีขาวให้พี่ซะตัวนี้
แจกเสื้อตามความอันเหมาะสมเดี๋ยวคนสะอาดคน
เอาให้ปลูกน้ำเด้อ
โอ้พูดมี2 XL อยู่
อันแต่ว่าคุณเสียยาพาราไม่มียาพาราได้หนึ่งสมันี่
เอาคอย
นี่ได้2 X แต่ว่าสั้นสีเอาสิสีดำแล้วแกะมันตัวใหญ่
มากเลยนะที่จะเอาไหมล่ะตัว L XL ก็ยังมี
ทำไมไม่เอาเบอร์ L นี่เบอร์ L
L XL ก็ยังใหญ่
ใส่เบอร์ L แล้วเนี่ย
เฮ้ยขอสีเขียวได้ปะ
เอานี่
บ่อยากได้สีเขียว
เงาะหน่อยขอแต่สีเข้มๆ
เดี๋ยวของตัวน้อยๆเอาตัวน้อยๆไป
เบอร์ L
มีเบอร์ L พอดีตัวนะ มันว่ากูหน่อย
นี่คือแบบเงาะอยู่นี่ตัวนี้ อุ้ยสีมัดยอมด้วยนะนี่
คุณลำเพลินคุณน้องลำเพลิน
โอเคครับ
ตัวเล็กสุดแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับผม
โอ้คือแบบจะคล้องเถอะลูก
คือบ่ครับ
ถือขึ้นคือจะคล้องรถแต่เสื้อก็ได้ว่ามันออกมาน้ำข้นเนี่ย
ถ้าติดก็รู้แล้วกันเสียก็รู้แล้วกันบัดนี้เอ้า
อันนี้เอาให้พี่ฟุกแล้วกันนะสีดำ
ลองแกะดูว่า
เพราะมันตัวใหญ่
ลองแกะดูว่าตัวใหญ่ไหม XL น่ะ
นี่คิดว่ามุนี่ก็ได้นี่ลายๆนี่
คิวได้แล้ว
ใช้ไม่ได้ตัวนั้นแต่
เอาตัวนี้ก็ได้
อันไอ้ควันก็ได้แล้วเนาะ
มันได้ไป โอเคครบเพราะว่าจู้ใจฟิล์มก็ได้แล้วพี่ชิดจังก็ได้แล้ว ไอพี่เปานี่พี่เปาอันนี้
อันนี้สามตัวนี่ เป็นไงนี่
เอาว่าพี่ก็ได้ครับ
นะเอา
พิจารณาเอาอาจารย์กดสีเขียว ฮะ สีเขียวของไอ้
บ่
ไอ้เป็นคนมักใส่สีเขียว
XL
ใช่ไม่เป็นไร อันไหนก็ได้
เอาละครบครบครบไปนี่ครบค้นไป
ครบแล้วมั้ย
ฟุกก็ได้แล้วฟุกสีดำเออให้เปียวด้วย
สีเขียวตัว XL
เปียวตัวนี้ก็ได้
มาเขียวเลยได้
ใช่แบบนี้
อันนี้ดี
เดี๋ยวพี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณคุณแม่อะไรนะพี่
แม่กุหลาบ
คุณแม่กุหลาบเนาะ
ขอบคุณนะคะแม่
พี่เปาก็ใส่สีขาว
พี่เปาสีขาวสวย
เอาถ่ายปกหน่อย
ถ่ายปูค่ะถ่ายปู
เอาถ่ายปกหน่อยเอา
มันย้อนแสงเนาะ
พอดีพอดีพอดีหนึ่งสองสาม ครับผม นี่ครับ
สีขาวสวยพี่เปา
ดีใจแห้งนะครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ผมขอบคุณ แม่ๆนะครับ ผมที่เมตตานะครับ ผม
เว้ยก็เลยมาก
ขอสัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้มันครบ8นาทีมาเด้อ ไปมันโทรศัพท์เครื่องชาร์จยวนเครื่องซักผ้าไปไม่ได้จะมีสองพันห้าก่อน เอาสายชาร์จออกมา
เป็นไงพี่ดีใจไหมครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ มีเสื้อใส่อีกแล้วครับ
แล้วศิลปินโลหลายล้น มารวมโอนอยู่สาวน้อยจนแน่นอ่าง
นี่พี่น้อง สู่ลูกพ่ออุ้ยรุ่นนี้
อาจูชอบไหมล่ะ
จะชอบ
เธอชอบไหมล่ะ
เขาเรียกว่ารุ่นยามาฮ่าป่ะเนี่ย
ก็เปลี่ยนตัวใหม่ที
นี่ ขวัญหลังชอบ
อยากใส่เสื้อแขนยาวจังเลย
เอาวะเอากับเปลี่ยนเอา
XL
เปลี่ยนอะไรเนี่ย ว่าเปลี่ยนนั่นตีเปลี่ยนครับ
เพราะพี่ไอจูให้พี่จูไม่ชอบสีดำแต่น้องมันอยากได้สีดำ
ไม่ให้พี่จูเอาเดี๋ยวน้องเอานี้ก็ได้
ไม่ซักเลยใส่เลย ใส่เลยเหรอ ก็ใส่สีขาวแล้วสวยอะมันเป็นผ้าที่แบบ
มันสิตัวใหญ่ป่ะครับตัวใส่
ใส่สบายผม
ใส่เยอะเอาวะใส่เจ้าไอ้ก็ได้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
คันโตคันมักเสือแขนยาวพี่บ่มักแขนยาวไหม
เอา
มันมีแบบใช้สายชาร์จอยู่ใส่ สายชาร์จเด
เอาห้องที่หรอ
แปลมาเมมันสีเสีย สายชาร์จ2,000จุดเออพันกว่าแบบนี้ของร่วมกันทั้งสายทั้งนั้น ขอบคุณแม่กุหลาบด้วยนะครับ เราก็ แบบว่า แจกกับน้องๆไปได้ใส่กันทุกคนนะครับ
คุณแม่ด้วย
ผู้ใดสีเขียวของใครเนี่ย
สีเขียวผม
ของเพื่ออะไรโตแท้
เอาบ่ได้เอาหลายดิ เพื่อใส่มืออื่นน้ำเด้อ
คิดว่ามันเหลือเห็นยังไงกับพิจารณาเอามันเลยแบบกระสันผมเอาสีเขียว
จูเก่าไปใส่เท่าไหร่เนี่ย
เหลือสองตัว
เป็นไงทำได้หนึ่งสีนี้
เอาอัน
ของพี่เปียวเลย
เอากับว่าเป็นอย่างเนี่ยเปียวมันเอาสีนี้ก็ได้มันมักได้เบิร์ดแหละนี่ของพี่เอาไว้ในนี้
ไหนก็แกะ
แกใส่มึงที่ไหน
แกะดูซิใส่ได้ก็เอา
เป็นเสื้อแขนยาวเลย
ไม่แขนสั้น
แขนยาว
เอาเพื่อไปเลยไปทายแขน
แขนยาว
ผู้ใดล้ำใส่
ช่างว่าเสีย
บ่แล้วอีกบ่ใส่เบิ้งถอดลองเบิ้งกัน
ถอดเบิ้งด้วย
มีมัน40กว่ากล่องอยู่เลยอ่ะ
ไม่ทำไม
สีสวยเลยนะจูน่ะ
เอาจูได้ อย่าไปใส่ตัวเล็กมาก ใส่แบบให้มันแบบโล่งๆแน่
สายชาติที่ไหน
มาครับครับบ่
มันแม่นหมายถึงว่าคันมันแน่นไปมันอึดอัดเด้ที่เหลือ
ใช่
เนี่ยพี่น้องนะ
แต่สวยอย่างนี้เนาะแกเบิ้ง
วันนั้นก็ เออคืออยู่มันใส่สบายได้ผ่าน H&M ด้วย
แมน
เสื้อแบรนด์ใส่
ฮะ
เรือ
เลี้ยวว่าไปไหนพอแหลมทาง
มันครบคนเหรอแม่พ่อ
ครบเลย
ครับเป็นเอามาให้ครบคน
เอาแขนยาวหน่อยผม
แขนยาวเหรอ
กับไล่
บอยถ้ามาแขนเสือแขนยาวน่ะมันจะใส่สบายกว่า
มันบักมันบางอยู่นะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่กุหลาบเด้อค่ะ
มาตัวนี้เห็นป่ะตัวไหนนั่นป่ะ
ครับพี่น้องครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณไปทางแม่กุหลาบนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมที่เมตตานะครับผมทีมงานปลาดุกอุยนะครับ ผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากติดตามนะครับ ผมช่องอั่งเปา ลำเพลิน Official นะครับขอบคุณมากๆนะครับผม